นอนอยู่หันเลยปติโตนี่ได้เกือบไม่เลยบอลลี่เอาเงินหายวานนี่หายวันไปคำคำกับยางไปเลยวันเออนี่มองนอนที่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่แหละเออบอกเรียกว่าผ่านนะห่มบ่าวเอ้่าพะห่มบอลรี่ผ่าปูอันนี้พะห่มตุ่มนี่แหละปัทโตบ่มีเลยก็ตุ่มไป ผ่าปูบานอนกันละขาดนั่นแหละอันนั้นอยู่พุ่นแม่ตาอยู่พุ่นแม่ผ่าขังแล้วนี่ผ่าขังลมอันเม่นพ่าโฮมบอลอะไรกันละปูแม่นบอลแล้วนั่นกะโอ้ขาดไปเลยขาดแล้วบ่มีมุ่งแล้วก็ขาดไปเลยพุ่นขาดมาแล้วโอ้ยเนาะ ่าพี่น้องไป,ไปเปิดคลิปมากับบอกว่า,าพามทำเพลงเนาะมาเดินดง่งเดินป่าน้ำกันแด้พี่น้องเดอ้อไาพอดีบอลลี่เอ่อสีลงไปเทียงหน้าทางแม่ลูกอ่อนพันก่อนที่บอลลี่ถ่ายคลิปแล้วอยู่นี้เมื่อวานเราเทียงหน้าเราอยู่ลุมพุทธพอดีหลังจากบอลลี่ถ่ายคลิปเราลงไปเมื่อวานนี่ก็มีทางแม่ใจดีท่านหนึง่งพ่น ได้เห็นคลิปแล้วเพิ่นก็นเลยส่งเงินมาให้บอลลี่พันหนึง่งพันบาทเนาะเพิ่นให้บอลลี่มาซอยแล้วเนี่ยบ้านเนาะบอลลี่ก็เลยซื้อเป็นมาม่าปลากระปองเนี่ยพี่น้องก็ตุ้มขนมมาฝากเ,ากเ,าเ,าเราแล้ว,ว,วก็วส,กกเสีเอาเงินมาให้เราใส่แล้วจ่ายเพราะว่าช่วงนี้กับเขาน้ำซ้ำปลาเพื่อนก็ยังคือสฉพามีกินอยู่เนาะสีเอาเงินมาให้เราใช้จ่ายยันเรา ลูกเราแหละเจ็บไข้ได้พันยาแล้วก็มันว่ายซื้อซื้อยากินว่าสันสะกไปไปเบิ้งน้ำกันว่าเราอยู่เทียงหรือบ่รู้ว่าจังใดเดินทางมาคนเดียวบอลีก็ได้ช่วงบายบายเดินพี่น้องเด้อเนาะมันนี่ก็ได้ไปเบิ้งน้ำกันทางกันสิประมาณนี้รถบอลี่ลงมาบ่ได้ต้องได้ยางเข้ามาเนาะโดินเดินนะไปหน่องนะอ้าที่ตัอ เดินดงเดิน,ดนป่าน้ำกันทางห้อมๆหรอกทางลงมาหนะ้าเราก็ได้เป็นทางรถไทยังไงจะมีไผอยู่เนี่ยอ่าบอลลี่เคยมาสองเทือ่อหรือสามเทือแต่ว่าโดนๆแล้วแหละบอลลี่มาแต่โดนแเละที่โตเอาเดียวยางมันนี่พอดีเลยบ่ไปใช้นั่าน ะกะ,นานาะได้จไปอาบนาจบ่เอเอโอเคโอเคไม่ใช่เสือก็ก็นานาไกามมาด้ไปเจ้เาเจ้าเจ้าพ่อเป็นยังเราก็ร่างสิไปอาบน้ามาสันดอพ่อพอดีเลยเห็นไหอนี่แหละเป็นดอยดอยดยเป็นให้หน้าเป็นที่ของผัวทั้งพ่อปู่แม่าาย่าวันสันดอ เรามาอยู่น้ำบ้านทัวว่าสันเออที่เ้อที่น้อยกัเครื่องอ่อปลูกของฟังเราเก็เต็มอยู่เนาะคือซีมเมนต์โตเลาะออนไปยู่กี่ฟุตมาเมื่อวานนี้ไปยู่กี่ฟุตมาใส่เอ่อมะพริกว่าสันมะพริกมะเขือปลูกเกพ่อได้กินได้ขายเพ่อได้ซื้อเพื่อได้เป็นนัวงชูครอบครัวกินว่าสันกั อ่คักอยู่พี่น้องเพราะว่าพื้นที่พันลายปลูกฟังอลไรก็คือสิง่ายอยู่เนาะเออดิโตอืมมาห้าวบ่อืมเออเออต้อนรับกันเลยเฮ้ยโอ้เรียบร้อยเอาแล้ว Cái ừ, xe sổng lục xe sổng cơ Ờ À Ô Ok Bà đi xe bà đi nộp mưu đâu hả Nộp mưu bằng đâu Nó mơ đâu? Nó mơ này đây. À, à, chụp em đi này. Ờ, à, phần bọ. เราประยัน uhm, นะอือันนี้นี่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 เนขนมขนมขนมแก่แก้ขนมให้ลูกกินก่อนแก้ขนมให้กินก่อนบยาดนะบาใบบ้างวันนี่คือบบเห็นหอยเด้กปีโป้ก็มีนาบาซื้อมาให้อยู่ฮะจะเข้าหอแฉกเออปีโป้เห้น้องกินแล้วหรกปีโป้เห็นปีโป้เห็นบ่าปีโป้อยู่ลุ่มฮะเห็นบ่ตัวปีโป้เอออยู่ลุ่มฮะเออโอเค มาซื้อมาฝากอยู่วันเลยมาเลยกะชวนไปซื้อเกือบขำเลยกะ <laughs> ได้ได้เกือบไม่เลยบอกเกือบไม่วุ้นดิจองคู <laughs> เออเจ้าก็ซื้อไม่ซื้อไม่ขอ,ม <laughs> ออ่ะเออซื้อไม่กับจนเก้าเลยเหยียบเหยียบขี้ดิสเยอะขี้ต้มขึ้นได้นะ <laughs> อันนี้บ่มองอยูมองเศร้าก็ได้เนาะอยู่มองอยูมองเศร้า <laughs> เออพายูเทียงะตอนนี้ขออันนี้นะยูเอาบ่มีพายูเลยบอกพายูเมื่อเช้อนอนแล้วตั้งแต่เอาพูนันเสีย เอมดอเอาอาอโอ้ยพี่น้องพี่น้องกินกินลูกบบย่านบบย่านอืมเป็นนั่นเอาให้น้องกินให้น้องกินอืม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 อืาอืนเืมอืห้ืมอืมอมอือืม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 อืีอคนเื่าลมื่อนอื่อืมือือมืมออืม พี่น้องสมมอยสมมีเนาะอยู่นะเอสงบกระลังหนึ่งเข่าพ่อมบ่กนะกลันึงเ่า่าเอออ่ะอะน้ำก๊อกน้ำเก๊กเจกาโบมีบ่เนี่ตักน้ำชางนลยกินน้ำาเลยแยมหนึ่งคุนละชะเธอะนละอันเจจะไปอาบน้ำอยู่น้ำนอนให้ชายคนเข่าอยู่นุกนุกนะพอจะอันพวเจ้านี่บ่ เอ่อ่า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 เดพี่น้อยอืมก็ได้ใช้แอนมองพักมองเช้าจะเข้าขึ้นเป็นเป็นนางอยู่เทียงพุ่นไดดบ้อป้ป้ป้าป้าเปิดูบังดูแต่บิงหมื่อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาลุมหิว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 ออืมอแล้วหนึ่งเข่าผมค้านมกลุ่มอยู่อ่าเจ thấy một chào non non như hẳn lời tito này đây cửa mày lời liều ngân hải quan này ờ ôi lau bùn mi gì đấy thì chẳng có phải xử đi rồi lời rồi rồi bố bốt hết cướp rồi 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 พอดเกือบกบลุกพอดเกือบลงมาก็ลุกบอป้เล่ยเกลดฝนพเห็นไมเกดใหเอาไหมนดหม่เออเอาไปไว้ในลนี่มาม่าปลากระป๋องเด้อมีขนมไรไสู้กันกินอืมเอี้อันนี้ตันิ่ตะบีบสีตะบีบหัวสีนิ่ใส่ก็เสือจเออเออได้เลยะได้ใก เออโอเคกินกินหรกกินกินหรอกกิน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 อันนี้มองนอนที่นอนอยู่นี่แหละเออต้อกั้งเอาพ่อมทํามาปีปีก่อนนะมีคนนอนอยู่นี่เพิอมนอนมีคนนอนอาบนอนแต่วเพิ่นไปใช้ระเบิดนี้เมื่อบ้านเพิ่งเละอยู่เฮือนเพิ่็เต็มเลยเฮือนก็ลังหน่อยหนึ่งเต็มเลยบ่มีบินนอนเลยไปนอนใชอยู่แค่นั้นขับแแค่นั่นแหละอืมอืมอืม mu bờ phèn cả ha, gần bờ dừa bờ treo, bấm đi là tăng quần tăng ha, cái <laughs> nhang bờ mi mào ấy. phi nông ấy mình bờ mi cái đi là bờ mi mu mi, nhang bờ mi coi khói bờ mi khói mi nhang nhang mi, bờ mi nhang chắc vàng đấy. bờ mi nhang mà leo hết ngóc khuất, leo hết đinh đòn, đòn nhả, leo hết thưa, hết chan, khói là bờ mi bận duy rồi, khói mi đi. บว่าแต่ว่าเบาแต่ปากบ่มีอเลยนี่มาแต่รถเมียยังมูยังก็มีน่ะนี่คอยบุ้มยังเลยมีแต่ของเพิ่นมัดอยู่นนี่ใช้เป็นอยู่จรอรถอันไทยตัวนี้รถไทยแต่รถมูนเบามูนรถของเขาปูนนั่นแหละรถมูนนั่นแหละโดยคอยบุ้มยังเลยคอยรถที่ห่างรถจักรห่างกับบุ้มยางเอาไปใช้ก็ได้แล้วรถมีฉ้อเอาไว้ขลุกไปย่างเอาไว้กิน ว่าแต่บุมีเดียวบุมีทุกอย่างเลยนะนับแต่พ่อผมพบอกในมีแต่หมูหอยยามหนาวมันสิบบนหนาวประโทบบนหนาวละ<อ>กัง้งสบหอมกัง้งผ้ามัดขาดกั้งไปนี่นนะี่มันบุมียามฝนก็คือสิเติมนึงอยู่บรีบึงนี่นเนาะหัวเลยน้ำรินเหวน,น,นหวยยังบุมยว่าสิไปอีใหม่ยังบุมีอยู่หาเฉากินขำก็ว่าแหละโดยเป็นเทียงเทียงร่วมนะครับบึงร่วม เทียงเพิ่นมาเฝ้าก็บว่าช้ำชีวเทียงก็ว่าเฮื่อนก็ว่าได้ละว่ามันนาเห็ดให้เห็นหน้าอยู่นี่เลยย่นี่เลยไปไหนเมื่อเลยอือเราไปดูตลอดแรงตลอดปีตลอดแรงคอยิบเมื่อเฮื่อนท้งแต่แรกชีวอยู่คือหมูกับบูมีจักชีเมื่ออยู่ทางไหนเฮื่อนกอดบูมี่บอลอยู่จักมีคือหมูกับบูมี่ยคนอ่ะเฮ้ยาหลุดหายหน่องขนมต้นี้ต้นนี้หายหน่องหรอ ฮ่าตอนไหนมันกไมีจักเข็ดตอนไหนอันนี้หัวแล้วเนี่หนึ่งข้าวกินกับยังมือนนี้เลยทามุกทั่วหมดมือบ่าวเออมินทั่วกินแตนมุกทั่วกินแตนมุกทั่วละมีนน้ำใม่กินแต่น้ำใหม่แค่นั้นละมาถ t ั่วเยอะที่น้อยที่ชวนบาวไปเก็บบ่โอ้กไก่ข้างหัว ปลายอยู่บ่อปลายแล้วก็ยาแล้วพ่อได้กินอยู่บ่าวเอ้หมดถวนคนใดที่กินห่าลายก็ได้แล้พอได้กินถวนะเอาตัวนี้ก็ลงคนก็กิมอุดหิวคนเอาตัวนใหญ่บดบดลาบ่ขนมลาบบ่ให้ยวานนี่เรียบร้อยคนเห็ดควนอยากคนน่ะกินอยู่หะแหละอิ่ม่เอ้ยเฮาอิ่มแล้วคนน่ะ เรีอบร้อยผลกินกูไม่ได้แบงเพื่เลยกินช่องคนไอหนองคนไอหนองมีเงืออหดกูได้กินกินคักก็เด้พอเว่อึดหิวเปล่า่ากินคักกินแน่ดิเอาไว้ไววเอาไว้หวกินเลยนะเป็นใหญ่ให้ดูเลยเป็นใยญกเลยเอมานี่ก็เอาก้นผู้นี้บ้านใดกกิน thu ấy này này thu này kín lỗ kín kín thấy mất luôn dạ cả lấy nhăng cả bô mì cứ wa là hà nhăng cả bà đại thì chuồng thì hết cả tách chuồng còn phò cho này hết thản hết nhăng bay cả phò đi kín cái bạc bay bên đây là chuồng này bà hết nhăng mau hết hay hết nà lại cả kinh tay mực thu là, lạ cũng qua cái nòng phần tay mực thua của <laughs> <tài mực> <laughs> khu <mưu. Tâm> <cười> <tàm> <cười> hẳn tổng mực búp. อกินอยู่ในเมืองในนาเพิ่นผัดยากได้อาหารธรรมชาติหากินเนี่ยห่อผัดกินมันทั่วมาไห้างงงกระปูกแคมนองก็แล้พอได้กินบ่าวเอ้ยหากินกินฉีดกินปลาคือหมูกินฉีดกินยังคือหมูก็ได้กินนะห้าวบุมีเนาะเ่าผัดกินเรื่อยเลยผัดเบื่อข้าวของเตงกันเลยเนาะเบื่อปูกกรพอได้กินเนี่ยนั่นแหละปุกมะพริกกระปูกนั่นละอ่าอ่าอ่ากระปุกหากระดอกปูก มีเลยนะไหนแบบนี้แหละคือเลี้ยวเห็นนี่แหละหมูกูปลาบูมียังว่ามีก็ขอยขอยบูมี่ยังทุกอย่างเลยนะตลอดจักชิยูนี่แหละตลอดแหลงตลอดนี่ตลอดพวกนั่นแหละบ่าเลยบูมีีเลยนี่จักชิยูใช่คันโมยูเนี่ยค่อนข้างนี่นี่แหละตลอดแหลงตลอดพ้นทั้งละยังมีเขื่อนสมุ่ก็บ่มีนี่จักเล่นได้มันบ่มีเลย พี่้อใครในยูมันอยากเบิดหนาฝนแหละก็ม่เตอใช่นะ้าห่มนาว,นาวแล้วแบบลมมาแล,าล้วทันทีแกนลมมากกัง่งห<า>่มกัยังไปไม่ยู่จักไปฉันพยาเลยยูนี่มัดะน่ะพยูนี่กินๆหรอกกินผ้ามันบ่ค่อย,ยโอเคเปันได ดหามองนั่งมันก็ลงมาลุ่มบาเรื่อยๆจังไดยโดดเลยกล่องมันบบงอ้ามปนได้มันจะสอกับแสงนิดนี่ปลาหรือเปล่ามองยังมองแจ้งเลยก็ได้เออมองแจงแจ้งมึงดูว่าลุ่มกันได้ไหมเออโอ้โหพี่น้องเลยพอยากเห็นมองอยู่แล้วนะผู้มองหุ้มคอยแล้วกับพอจกินยุ่งบ้างเราไม้เรามั่นเราไม้เรามัน่อหมักถั่วชวนไปเก็บหมักถั่วชวนยางไปก็ได้อยู่กับธรรมชาตินั่นเราก็ได้ ยิงยงไปแ่สวนวก็ได้แจ้งดีโอเคเลยแจ่งดีพอได้กินยู้ะไหมละมันกะอ่ะกินตัมธัรมไปติบได้ป่ะโอเคโอเคนางลงลุกนางกไปหมอเขานยลุกไปลป่ะไปบเข้าไปบเข่าไปกไปไปลป่ะไปลปะอใช่ได้ยู่เนาะใช่ได้อยูอันนี้คืขึ้นไปข้นเข่าไปอืม nó cũng có lây like, nó cột có tít đứt tít phụ ngại rồi à đúng à, con <laughs> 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 cũng cụm nhiều chịu khẩu đúng hà nó mãi tầm mực thua không ngu tầm mực thua ừ. bà hẳn cái chữ ngân chip phần cái chữ mì việt hẳn mà tổng là cái kinh ừ. cấp khẩu ฮอหนึ่งชองหองก็ต้มกินกับเขาพากินกับเขาบมพียังกินอะลจากทีกินยังปะนั่นกะการบริสุทธิ์ของอู่ของกินเาาัดบุมีเงินเนาะบุมีหากินมบนี้ละทำมือฉานี่หละหนึ่งเขาแรงหนึ่งเข่าแรงอะไรี่น้อหนึ่งเขาแรงเออหนึ่งปะไหวหนึ่งตนงานลุกนลุกงนลุกงนลก้นขึ้นลุกงาน นางลงนางลงใช้เกือบผ่นปะเลยเกือบเฉื่องไหว้ทิงคนแหละอย่ากตปเปลื่นเกือบคนแพงแต่แสนได้เกือบคนนะบ่ไม่นี่แหละแบบนี้แหละคักแต่ธรรมชาตินี่แหละพี่น้องคกอยู่ตัวการใช้ชีวิตมันก็ฝืดเครื่องอบ่มีได้หมกอยู่ทฉะนั้นแหละ อนันยังลายบอ่อเขาถ้าเจ้าเมนบอ่อเขาบ่อนี้ก็ได้ยังชี้ให้นี่แหละบ่าวเอเ<ม>้เขาก็มดแล้วจากสีได้จักช้อปนคนหล่คนจะจักที่ họ ใช้ตอนนี่แหละเขากโ็โดยโดยก็ไม่ได้ไล่ดอกชี้ให้ย,ยังเดี๋ยวนี่นะผักไปพุ่นกันหน้าข้าเจ้าอีกเนาะข้าเจ้าผักนี่นข,ข่างเคี้ยวเคียวไปพุ่นหน้าข้าเจ้าหน้าทงทุพุ่นทงเดียวเนี่ยแต่แบ่งกันเหด นานเดียวกันนี่แหละคันสิว่าไอ้หน่องแบ่เงเงินเฮ็ดคนน้อยคนน้อยอมือลายแบ่เงเงินเฮ็ดบ่พอดีเออมาขอโทษนะโดนโดบ่หนั่งน้ำเนยโดนฮึบบาก่อนอ,อ่าพอดีบอลี่ถ่ายคลิปลงไปเมื่อวานนี่แหละมีเมย์จะดีเพิน่นเห็นแหละพิ่นลิตรน ก็เลยฝากเงินมาให้เจ้าพันหนึ่งพันบาทฮะแล้วเขาก็เลยแบ่งไปซื้อนี่แหละกระต้มขนมมาม่าปลากระปองนี่แหละมันก็ยังเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่สี่แสนเจ็ดสิบหกพันเนาะเอาไว้เอ้ยซื้อยังก็แล้วแต่เอ้ยเด้อขมบกับใจผู้ใหญ่ใจดีคนเนาะใจอุชาผ่าเงินมาให้เขาเนาะให้คนเอาอยุ่มันคนยืนเลยซะถก เนอดีใจปะดีใจเขาบอเคยได้จับเงินมันได้จักเถื่อเออได้ก็ได้มาหลายบ่าวเอ้ถฐานก็ได้เตอร์ซ้ำเชนที่เชนตอนนั้นแหละจืดนะจืดประดับแปลงนัวจือชอบจือยังได้เงินมาแล้วก็มัดลูกเท่านั้นสิบพันชาวพันมัดเรามีลูกคือว่าแหละบ่าวเอ้อ๋อคือตอนแรกคันแม่เพิ่นให้ เขาหันซื้อเขามาห้แต่ว่าเขานึกเขาคิดไปว่าเขาเจ้าคือยังสิพ่อมีกินอยู่ช่วงเพราะว่าช่วงเก็บเกี่ยวเขาไม่ช่วงไหนมันเบิดเขาาจาเดือนหนึ่งน่ก็มดแหละเดือนหนึ่งเดือนสองนี่ก็มดแล้วบ่าวเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนมดแล้าตอนนี้พฤศจิกาท่านว่ามุกกะลา ประมาณมุกกะลานะมุกกะลากลุ่มผ้าเฮ็ดทานไม่ได้อยู่แล้วขันหมดเลยค่ะใส่เงินเท่ากัก็บเ่เลียบเพราะว่าชื่อเขาบ่าบ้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 ายาเดาะยาเดาะย่าเป็นเนาะอา่ะมีไมต้ตอกขอกตาเนี่ยมันนี่แล้วตีตัดมากอะไม่เผาตัดมาอยากมีเลยไมอยากมีแล้วไม้ก็หมดแล้วบ่าวฮะเก็บเอาละหวานเล็กบ้านน้อยมาโฮมกันแล้วก็เผาไหมหล่อนไหมยังเก็บมาบ่มีไม้กะ Like mà chỉ mệt để ấm ăn thì mày thẳng mình có mày không hết mà lại tận thế mày không phẳng mình có tăng hàng. ít ăn thì này này cái này chưa bền này hết này nãy nọ thông liên bèn gần hết dù hết kín là na đôi, đôi. nhà cái bơi mi cứ gắn cả bèn phần bèn hay hết dù hết kín chứ chứ bữa nay mèn và con đó mi ยาบรรย์ยา so ม, ân, ม, source, ม,ม,ม envelope, ันย์หลกเกียอะไรยาเอาเมงออกตาหนองในหลกเลอดเบิงเบิงน้องไปฮะเบิเบิงน้องไปแบ่งเกินเห็ดอยู่เห็ดกินมันนี่แหละหนากะนี่กับมาได้ไลยนักนี่แหละหนากะหลายบ้าเช่าสามสิบสอบมัดนี่ฮคันชิได้ชิกินชิกินหอดใช้ฉน่าอึดเข่าเห็ดทานนั่นแหละม่ได้อยู่ม่ได้เช่าแหละฮะ เก็บใหม่ขอลอขละมาจูดเผาทำอะไรชื่อขผาเกนมีแต่นั่นแหละเอ้อเก็บไว้เด้อะไหวไว้บัดทัางได้ใช้ชื่อเก็บบานอันนี้ก็สี่สิบพันก้อยเองก็ชาวหาพันเก็บข่อยนี่อันนี้ก็บ, 30, กบารีข้า,ขาวบารียอาเงนินเหรอแสนหนึ่งเขาลดใหมบ่าเออเริ่มจับแล้วเริ่มประหยัดแล้วนี่ยนะว่าผลลดให้ผละละลดในเจ้าใหญต้นเจ้าแต่บุปีเก็บยางกลิ่นเปล่าไปสื่ออยู่หาน คนลดให้คูนจะหาพันผนว่าคือชื่อคูนละลอยคนได้ผนว่าเกิดไงแต่ผนลดให้ผนไอ้ตนบักอันนี้กับคนเห็นเกิดเลยอะดีใจและช่วยเกิดใหม่เนาะเกิดใหม่บ่าวลีเก็บไว้ชื่อคือชื่อยาวันแรวเนี้ยมันจำเป็นไว้ยันลูกเก็บไข่ได้พะยะบึงกันอกะอ้องก่องให้อ่เออ เป็นน really ักบินเด้อเป็นแม่ใจดีอยู่ฟังไทยเด้อเอื่อยเด้อมีจะฝากเอื่อยนบมือขึ้นแล้วก็ขอมกขอบใจขอบุญขอบคุณอวยพรในปีนี้ขอบคุณขอบคุณเพ่นเด้อจ้าถูกห้ยพ่นอิหยุมันควรยืนน้อยหยุนยืนยืนนานตลอดไปเด้ออิยุแข็งแหงเด้อจ้าถูกหน่อยหน่อยเก็บไว้ซื้อกินโด้อเด้อเด้อไใช่ไว้จานนี่แหละโด้อเพราะว่าช่วงนี้เขาเราก็ยังพอได้อยู่เด้ออีประมาณสองสามเดือนนะปรีบึงคือซีบัส

บุกุบบอลเองเลยกับผ no. ้าน้ำใหม่ฮะคุดชิโร่มาแล้วกับผ้าคอนมูก่อนเวลาทำกระถ ung บาทันหากินไปวันนั้นแหละใครแต่ว่าปีนี้ลูกใหญ่แน่ไปหาหลับจ่างหลับยังได้แน่ใครแน่ปีนี้โอยโดยยังแต่น้อยช่องโตนี่แหละกลุ่มเขาเองก็แล้วหาชื่อจงชื่อเชื่อผ้าเขาเองก็แล้พราะหมาก็บ่มีเนาะจักจะเอายังชื่อให้ลูก เล่นเงี้ยไปกินนะได้พี่น้องเสียวเซลเลยโดยเบิ่งอันอันนี่ผ่าเจ้าบ่หน่ขอโทษโดยโดยผ่าห่มบ่หรือว่าผ่าเนี่ยนาห่มบ่าวเอยผ่าห่มบ่หรือผ่าปูอันนี้ผ่าห่มตุ่มนี่แหละปัดเถอไม่เลยกตุ่มไปอ่าผ่าปูบ่นอนกันละขัดขัดนั่นแหละอันนั้นอยู่พุ่นแม่ตากอยู่พุ่นแม่ผ่าขังแล้วนี่นด้ผ่าขังลมโดยปัดโั่วไปบ้างเลยมีจะใส่มันโดยอืม กันว่ายามฝนนี่ก็เติบนึงแล้วเขาเบิ่งนี่เนาะมองเราอยู่นี่ก็พาเธอชวนไปเก็บมักทัว่เบาเอ้ยย่าแหละมักทัว่อตายอยู่ได้เปล่ามือหน้าก็ได้เพราะเขา้ากับกับเ้าอยู่จะเอาไว้อันนั้นก็ได้ไว้ขายก็ได้ที่มันลายอยู่บ่กินลายอยู่เบาพอได้กินบ่เป็นยังโดเพราะเขาชิฟ้าไปเรก่อยมันบัค่ะเอบ้างคอยนางเอ้ยเด้อเด้อ อยู่กับลำบากลำบนแล้วลำบากแล้วบ่มีบอลยู่แล้วผ่าห่มมีจักพื้นผ่าห่มประเภทเจ้ากคือพื้นดิเลี้ยวเห็นนั่นละผ่าห่มกระเทาะน้ำละขี้เทาโบมียังเลยขอมีแตะมือไฮนับแต่ชิ้นหนุ่มกับมือไฮชิ้นอันนี้ก็แเมนอันแมนผ่าห่มบอนอะไกระเดาแมนบอแล้วนั่นกะโอ้ขาดไปเลยขาดแล้วบ่มีมุ่งเราก็ขาดไปเลยคุณขาดมาแล้วโอ้ยเนาะผวดโพโบมีอลีเด้ นุ่งโมหามลูกไปว่าเสร็จกลางคืนคือไปลื้อเลือเตะเนี้ยเอ้าม่วงได้ขาดแรือก็เนี้ยเอาบ่าวเออจังๆอไม่เฮ็ยอนไหนกันฉันอ๋ออ๋อมากว่าพี่น้องปีพ่บปะทุงนึงเลยหมดแล้วความหิวของเพื่อนโอ้ยเนาะกินชาเลยกินอะไรเฮ้ยแล้วอยากเลยโดยกินขัดกินมาโพดโพขนมหวานนั่งกินกับเขาหวานนะนั่งกินขนมกับเขาหวาน ซ้ำท um ั่วคู่มึงบ่มีกินนั่นแหละมีันมีเวลากะโดไปซื้อกินแนวมันแซ่บๆแน่แล้วเฮ็ดจได้โดเออไปนั่นๆเด้อเยด้อมีโอกาสเฮาสิมาเยี่ยมใหม่เด้ออีี่มีแงเด้อสู้ๆเด้อได้ใดก็ได้มีโอกาสสิลงมาหามาแวะใหม่ดเออมยหวนคนยืนเด้อโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสเาลแล้วด้เกิบนมก็ได้แล้วด้ลูกเออๆ เดยนเดินเดยนอะไรจังว่ากันไปเด้อไปป้าเด้อยูดีมี่เฮงไปแล้วไปแล้วเจ้าเจ้าโอ้รถไทยน้องผมมีหัวตาเลยยิงไปไปเลยเออเดยนเดิไปไปเลย อคักแต่บรรยากาศแหละพี่นอ้อยบรรยากาศเโฮมเย็นเนาะอดูทงไฮทงน้านพอโตเดินท่าก่อนบารนี้มัน่นสีําสซิมืดกะเพรา,วา,าะว่าวอลลี่กระเพ้าไปทางอื่นน้าเนขึ้นไปพ่นแหละบิ่งเลียบบ่งงานบ้านน่องสายฟ้าเขาน้าเนพี่น้อยแต่แวะเอาเงินมาให้เอื้อแล้วน้าเนเนะเาะอา่ามีแต่ขอขอบมุ่ขอบใจขอขอบุญขอบพุทธในลายทาง ทางเมย์จะดีเพื่อนเนาะเพื่อนอยู่ทางฝั่งไทยมีผู้เก่าผู้เดิมเฮาอะไรเพื่นฝากเงินมาซอยเหลือทางเฉยๆละพันหนึ่งบริีกะซื้อกระต้มขนมเล็กๆหน่อยแลวก็เอาเงินไว้ให้เราไปใช้ไปจ่ายเพราะว่าเมื่อวานนี้บริเอาเงินให้เราก็ไปซื้อเกือบเกือบไม่เลยนมยเกือบใส่เพราะสัเนาะเอาขอมมุขงคใจอยู่ดีมีแห้งโชคมาลำรวยเด้อเมเด้อให้เมชสุขภาพแข็งแรงเป็นหฮมเป็นเงาเนาะบ่งลูกบ่งหลานบ่งผู้ทุกผู้ยากต่อไปลำรวยอยู่ดีมีแห้ง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าคัดอย่าโซนสาธุไปกันแล้วบ๊ายบายพี่น้องเจอกันไหม